การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ พบแผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกละลายอย่างน่าตกใจ ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ เนื่องในวันคุ้มครองโลก 22 เมษายน 2565 ประเด็นสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ได้ถูกพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่ง ล่าสุดสำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานถึงงานวิจัยของจีน ในวารสารความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ บรรยากาศ in Atmospheric เมื่อวันอังคารที่ 19 เมษายน พบขอบเขตของแผ่นน้ำแข็งในทะเลแอนตาร์กติก ซึ่งเป็นเขตขั้วโลกใต้ แตะระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งถือเป็นการทำสถิติดังกล่าวครั้งที่ 2 ในรอบ 5 ปี โดยการวิจัยดังกล่าวพบว่าเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ หรือไม่กี่วันหลังจากสิ้นสุดช่วงฤดูร้อนของซีกโลกใต้ ขอบเขตของแผ่นน้ำแข็งในทะเลแอนตาร์กติกลดลงต่ำกว่า 2 ล้านตารางกิโลเมตรเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เริ่มมีการสำรวจขั้วโลกทางดาวเทียมในปี 1978 เดิมทีแผ่นน้ำแข็งในทะเลแอนตาร์กติกมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ราว1% ต่อทศวรรษ ตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1970 สวนทางกับแผ่นน้ำแข็งในทะเลอาร์กติกที่ลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นผลจากภาวะโลกร้อน คณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยซุนยัตเซน และห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมทางทะเลตอนใต้กวางตง จูไห่ ใช้การวิเคราะห์ปริมาณน้ำแข็งในทะเล เพื่อตรวจสอบปริมาณน้ำแข็งในทะเลขั้นต่ำในช่วงฤดูร้อนปี 2022 นี้ ซึ่งการวิเคราะห์พบว่าปริมาณน้ำแข็งในทะเลที่ลดลง ส่วนหนึ่งมีสาเหตุจากอามูนเซนซีโล ศูนย์กลางความกดอากาศต่ำ ที่อยู่ทางตอนใต้สุดของมหาสมุทรแปซิฟิก และนอกชายฝั่งของแอนตาร์กติกาตะวันตก ซึ่งลดต่ำและหันเหทิศไปทางตะวันตกอย่างผิดปกติ ยางชิงหัวผู้ร่วมเขียนงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยกล่าวว่า ปรากฏการณ์นี้น่าจะเกิดจากความแปรปรวนตามธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ และยังไม่สามารถตัดประเด็นภาวะโลกร้อนทิ้ง หากไม่มีการศึกษาเพิ่มเติม ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ